นี่นะครับ กระป๋องมันฝรั่งนะครับ ที่เรา กินแล้วนะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ มาทำที่ใส่ปากกาดินสอใส่เครื่องมือได้นะครับ สวยๆน่ารักนะครับ ทำง่ายๆครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ครับผมมาดูวิธีการติด วอลเปเปอร์นะครับ กับกระป๋องมันฝรั่งนะครับ สวยๆนะครับ มันยังใช้งานได้ดีนะครับ เราทิ้งไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเราต้องเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับ กระป๋องนี้ ตรงก้นกระป๋องมันจะเป็นโลหะนะครับเป็นเหล็กนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นกระดาษครับ ข้างในจะอุดฟอยล์นะครับ เราจะใช้ วอลเปเปอร์มาติด มันจะสวยงามขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ เอาไว้ใส่ปากกาดินสออะไรของจุกจิกนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ แล้ววิธีการติดยังไงให้มันตรงไม่ให้มันเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีวอลเปเปอร์ก่อนนะครับนี่นะครับ มันจะมีขายเป็นม้วนอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เราชอบสีไหนแล้วก็เลือกซื้อมา มีอันนี้ผมซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ม้วนหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ บาทเองนะครับ ยี่สิบ ก็มีนะครับ ลองลองดูนะครับ แล้วแต่ลวดลายมั้งครับ มาดูวิธีทำกันนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราต้องมีสองอย่างนี้นะครับ ไม้บรรทัดกับมีดคัตเตอร์นะครับ ตัดหัวให้มันคมๆหน่อยนะครับ เวลาตัดมันจะได้ไม่เสียครับ ขั้นแรกเราต้องมาวัดกระป๋องก่อนนะครับ ว่าเราจะติดอยู่ที่ขนาดความสูงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราวัดได้ที่เก้าเซนครึ่งนะครับ เก้าจุดห้า เซนนะครับ ส่วนความยาว ของสติกเกอร์ก็ เราทาบตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ <coughs> ยี่สิบห้า เซนนะครับ เนี่ยกะไว้ประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกหาหาขอบที่มันตรงๆครับ เราใช้ขอบบนนะครับ มันจะได้ตรงครับ เพราะว่าขอบตรงนี้เราตัดบางทีมันไม่ตรงนะ เอาเอาข้างบนก่อน อันนี้ก็เราวัดมาเลยครับ เมื่อกี้ เก้าจุดห้า เซนนะครับ วัดตรงนี้ก่อน อีกด้านหนึ่งนะ เก้าจุดห้า นะครับ ได้เลย เอากับพื้นนะครับ ง่ายดีครับ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ตัดเลยครับ อืม จับไม่แน่นนะหลุดเลยฮะ พยายามจับแน่นๆนะครับ นี่เราตัดเกินไปหน่อย จริงๆมันก็แค่ยี่สิบห้าเซนนะฮะไม่เป็นไร วิธีติดนะครับ ปัญหาคือบางคนมันติดครั้งแรกมันจะเบี้ยวครับเวลาหมุนไปหมุนไปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> วิธีการติดก็ เราจะแกะแกะออกมาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับนิดนึงนะครับไม่ใช่ครึ่งนะ แกะออกมาพัก หนึ่งเซนหรือสองเซนครับประมาณนี้ครับ แล้วก็พับ ครับแล้วก็เอามาทาบตรงนี้เลยครับ เอาตรงที่มันยังไม่มียางนะครับทาบก่อนนะครับ ทาบให้มัน ให้มันตรงขอบก่อน พอตรงแล้วเราก็จับตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ปิดเลยที่มันเป็นที่เราแกะไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยฮะ ทีนี้ พอเราแกะติดมันก็จะมันก็จะตรงละ นี่ก็แกะเลยครับจากตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับวิธีติดให้มันตรงนะครับ ค่อยๆดึงใช้นิ้วตรงนี้หนีบไว้นะครับค่อยๆดึง นี่ก็จับดึงนะครับ ดูนะครับมันจะเข้าตรงเป๊ะเลย อันนี้ที่มันเกินเมื่อกี้เราไม้บรรทัดเราเลื่อนนะครับ <laughs> มันจะตัดเกินมานิดนึง แต่ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ เกินมานิดนึงนะครับแล้วก็จะตัดฮะ ครับ ติดไปเลยครับง่ายๆจะตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่ก็เอานิ้วกรีดเข้าไปนะครับถ้ามันเกินมานะฮะ เราสามารถกรีดนิ้วให้มัน เข้ารูปไปเลยนะครับ นี่แหละครับ ง่ายๆเลยครับเราสามารถเก็บดินสอเก็บปากกาอะไรได้นะครับ ลองทำดูครับง่ายๆครับกล่องมันฝรั่งครับไม่ต้องไปซื้อหาอะไรที่มันแพงนะครับ ใช้ได้อยู่ สวยงามมากนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ช่องนี้มาไวไปไว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ